สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตอน สาม กันนะครับสำหรับการใช้ Synology นะครับที่เป็นอีกอย่างก็เรียกว่า NAS นะครับ ถ้าโดยปกตินะครับเราซื้อมาในครั้งแรกเนี่ยก็ยังไม่มีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูว่าการตั้งค่าบนฮาร์ดดิสก์ทำได้อย่างไรได้บ้างนะครับตรงเรื่องการติดตั้งเนี่ยเรื่องฮาร์ดดิสก์เนี่ยอาจจะอยากจะมีวิดีโอไปแทรกให้ที่หลังนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะดูว่าเมื่อหลังจากเราใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับก็คือปกติเมื่อเราได้รับตัว NAS เข้ามาแล้วเนี่ยเราควรทำก็คือข้อที่หนึ่งนำฮาร์ดดิสก์ประกอบลงไปใส่ในตัว NAS นะครับ ใส่ตัวหนึ่งก็ได้ สองตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาดที่ไดร์ของฮาร์ดดิสก์ใส่นะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใส่เท่าไหร่ ก็คือน้อยสุดก็ตอนนี้ปัจจุบันก็คือ ห้าร้อย จิก แต่ส่วนมากก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่หนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ สามเทราไบต์ หรือสี่เทราไบต์ แล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันน่าจะประมาณ สิบหก เทราไบต์นะครับ อย่างตัวที่ผมนำมาเสนอตัวนี้มันจะเป็น Synology นะครับ เป็นรุ่น ดี เอส เจ็ดสองศูนย์ Plus นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้จะใส่ได้ตามสเปคก็คือใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ สองตัว ใส่ Cache Memory ได้เป็นแบบ เอ็ม ทู นะครับ Cache Memory ก็คือจะเป็นพื้นที่เหมือนกับหน่วยความจำนะครับ ทำให้เครื่องทำงานได้ไวขึ้น ถ้าเราใส่ตัว Cache Memory เข้าไปเพิ่มนะครับ ทำตัวเองเหมือนกับเป็นหน่วยความจำภายในเครื่อง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นความจำที่อยู่ในเครื่องเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับ คราวนี้เรามาลองมาดูกันนะครับว่าอย่างกรณีของ ดี เอส เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยสเปคเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมจะลองพิมพ์ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น NAS ที่เริ่มต้นใส่ได้สอง สองช่องนะครับ มีช่อง ยู เอส บี สำหรับทำเป็นตัว external drive ข้างนอกได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนนั้นเนี่ยครับ อันนี้จะเป็น cache memory ที่ผมพูดถึงนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัว NAS นี่อาจจะขอเป็นส่วนที่หลัง แต่ว่าอยากให้ทราบนะครับว่าตัวนี้อยากให้ดูตัวมันอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นนะครับ ขอโทษนะครับ อ่า อันนี้จะบอกถึง ซี พี ยู ความเร็วของตัวมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ Memory ที่จะเพิ่มเป็น Cache เนี่ยได้อย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถขยายได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ โดยจุดที่ขยายก็จะหมายถึงว่าเราสามารถจะเอาตัว NAS แบบภายนอกมาต่อเสริมได้นะครับ ทำให้ขยายจากเดิม มี สอง อันกลายเป็นอีก เจ็ด นะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อยากให้ทราบนะครับว่า มันสามารถขยายได้ ดังนั้นเวลาเราซื้อ NAS นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเราต้องดูด้วยนะครับ ความจำเป็นในการในการใช้อนาคตว่าเราจำเป็นต้องการ มากขนาดไหนนะครับ อย่างของผมผมใช้ในออฟฟิศทั่วไป ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ เยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นแค่ติดตั้ง ขนาดสอง ฮาร์ดดิสก์ สี่เทราไบต์ไป สอง ตัวนะครับ นี่ลองดูข้อมูลจำเพาะกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะบอกรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยความจำจะแค่สองจิกนะครับ สูงสุดได้คือ สี่ อีก สี่ อีก สี่จิกก็รวมกันเป็นหกจิกนะครับ สูงสุดไดที่ใส่ได้คือ สอง เท สามารถใส่ตัวไดภายนอกได้อีก เจ็ด ตัว มีสล็อต เอ็ม ทู ให้ สอง สล็อต ฮาร์ดดิสก์สามารถใส่ได้ทั้งขนาด สามจุดห้า สองจุดห้า สองจุดห้า เอส เอส ดี และ เอ็ม ทู นะครับ รองรับ support ทั้งหมด ตัวนี้สามารถทำ Hot Swap ได้นะครับ Hot Swap ก็หมายความว่า ในกรณีที่ เราจำเป็นต้องรันไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่สามารถที่จะปิด ตัวของ NAS ได้ ก็สามารถที่จะถอด external drive ออกมาได้นะครับ แต่อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังโดยการใช้งานอาจจะต้อง เป็นผู้ชำนาญการนิดนึงนะครับ มีพอร์ต แลน นะครับที่ใส่ได้คือ สอง สอง ช่องนะครับ ก็คือสามารถทำแบบ failover failover ก็หมายความว่าสมมติผมเสียบสายแลนสองเส้น แล้วเข้า Switch Manage นะครับ ผมผมขอเน้นคำว่าเป็น Switch Manage ได้นะครับ มันสามารถที่จะทำงานทีละพอร์ตได้นะครับ หรือ สามารถที่จะทำเป็นรวมกันก็ได้ คือโดยปกติพอร์ตแลนที่เราทราบๆอยู่ก็คือจะตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นพอร์ตแลนขนาดหนึ่งจิก นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราใส่ สอง พอร์ตก็จะกลายเป็นสองจิกทำให้การวิ่งของข้อมูลวิ่งออกได้เร็วขึ้นนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์สอง แล้วก็เป็น eSATA eSATA ก็จะเป็นพอร์ตเหมือนคล้ายๆกับ พอร์ตที่เราใช้ภายในฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้นะครับ รองรับเทคโนโลยีที่เป็น บี ที อาร์ เอฟ กับ External อี เอ็กซ์ ที สี่ นะครับ แล้วก็เป็นแบบไดภายนอกก็คือมีตามเทคโนโลยีนี้เลยนะครับ ใช้ได้เกือบหมดนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ น้ำหนักไม่ได้สูงนะครับ
เออ
แล้วก็ความเร็วสามารถปรับ
เดี๋ยวไปทำเองนะ
ต่ำสูงได้นะครับ ก็คือ
เดี๋ยวไปทายเอง
ปรับโหมดเงียบก็ได้นะครับ มีไฟแสดงผลที่หน้าจอนะครับ เพื่อให้เราทราบว่าฮาร์ดดิสก์ทำงานได้ปกติไหม มีการตั้งระบบเขาเรียกว่า Restart ก็คือ Power Recovery นะครับ กรณีที่มีไฟดับ NAS ไม่ไม่ไม่ NAS เนี่ยผมต้องเน้นคำนี้นะครับว่ามันไม่ได้คงทนนะครับ มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปหนึ่งตัว ดังนั้น มันจำเป็นจะต้องมี ยู พี เอส ที่สามารถสำรองไฟได้หรือป้องกันการกระชากไฟได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้นะครับ ผมเน้นว่าควรจะมีนะครับ เสียงรบกวนขนาด สิบแปดจุดสี่ ก็ไม่ได้ดังจนเกินหรือค่อยจนเกินไป สามารถตั้งกฎกำหนดกฎเกณฑ์ในการเปิดปิดอัตโนมัติได้ สามารถ ทำ Wake on LAN ได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะครับ Wake on LAN ก็หมายถึงว่าสั่งเปิดได้สั่งปิดได้นะครับ ตัวมันเองสามารถทำได้นะครับ มีอะแดปเตอร์ขนาด หกสิบห้า วัตต์ รองรับไฟเป็นแบบ Universal นะครับ คือตั้งแต่ ร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งปกติไฟบ้านเราจะเป็นประมาณที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ไฟที่อยู่ต่างประเทศอาจจะเช่นญี่ปุ่นอะไรก็ตาม อาจจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ สามารถบอกได้ก็คือเมื่อทำงาน สิบหกจุดสี่ วัตต์ ช่วงที่มีการพักการใช้งานก็คือ หกจุดหนึ่งเก้า วัตต์นะครับ แล้วก็เรียกว่า British Thermal Unit นะครับ ก็คือความคงทนนะครับ อันนี้ให้เราเห็นได้ พวกนี้นะครับ มันเป็นรายละเอียดที่เราควรทราบ ถามว่าบางครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นนะครับ แต่ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเมื่อเราต้องการจะติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้ความสามารถของมันรองรับได้ขนาดไหน อย่างเห็นไหมครับว่าอุณหภูมิในการทำงานเนี่ยแค่ ศูนย์ถึงสี่สิบ องศา อุณหภูมิในการเก็บข้อมูลคือ ลบยี่สิบถึงหกสิบ ถามว่าแล้วกรณีที่เอา NAS ไปวางในตู้ rack ที่มีความอุณหภูมิร้อนสูงเนี่ย โอกาสที่เครื่องจะพังหรือเสียหายก็มีได้สูงนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่สามารถทนอุณหภูมิได้สูงสูงมากนะครับ ดังนั้นอันนี้ต้องระมัดระวัง ส่วนความชื้นก็เช่นกันครับ สูงสุดก็คือต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ห้า ห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การรับประกันส่วนมากจะ สาม ปีนะครับ และก็มีมาตรฐานตามระบบต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ จะเห็นได้ไหมครับว่าอุปกรณ์ NAS เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ แพงแพงถูกก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ตัวของหน่วยประมวลผล สอง ก็คือสล็อตที่ใส่ว่าว่าสล็อตที่ใส่มีมากน้อยขนาดไหน ยิ่งถ้าสล็อตมีมากค่าใช้จ่ายก็จะสูง แต่มีข้อดีนะครับ ยิ่งมีสล็อตเยอะ เราก็สามารถกำหนดพวก RAID อย่างครั้งที่แล้วที่เราแนะนำเรื่อง RAID กันนะครับ มันมีตั้งแต่ RAID ศูนย์จนถึง RAID สองเออขอโทษครับ RAID หนึ่ง แล้วก็ไล่เราไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงเรื่อง RAID เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ายิ่งถ้าเรามีระบบในการจัดการที่ดีนะครับ การการทำงานด้านเรื่อง RAID ก็จะมีผลช่วยทำให้การทำงานปลอดภัยนะครับ มีคำถามไหมครับว่าจริงๆแล้วถ้า NAS ติดไวรัสเนี่ยเสียหายไหม จริงๆ NAS ติดไวรัสได้นะครับ NAS ไม่ได้มีระบบป้องกันที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระบบในการ restore ที่จะสามารถย้อนกลับไปเมื่อเวลาเราติดไวรัสเป็น step step ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ตรงนี้บางครั้งอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ คอมพิวเตอร์บางคนอาจจะบอกเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งหนึ่งตัว แล้วก็เอามาทำเป็นที่ backup ก็ต้องมีคำถามง่ายๆครับ อะไรบ้างที่คุณไม่สามารถทำได้ตัวบนคอมพิวเตอร์ เช่น คุณตั้งปิดเปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหม ทุกคนบอกว่าได้ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี Wake on LAN ไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับ คุณสามารถสั่งปิดได้ แต่คุณไม่สามารถสั่งเปิดได้ แต่ NAS ทำได้ อันนี้คือข้อที่ผมเห็นเลย ข้อสอง NAS หรือตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แตกต่างกันเรื่อง ความสามารถในเรื่องการป้องกันไวรัส คิดว่าโดนทั้งคู่อะครับ แต่ระบบ NAS สามารถย้อนกลับไปได้เป็นจังหวะจังหวะได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีการ เอ่อ backup ข้อมูลให้ดูนะครับว่ามัน backup ยังไงนะครับ ส่วน สาม ที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็คือส่วน สาม ของตัว NAS กับ Server Server ถ้าคุณต้องการที่จะไปเอาข้อมูลจากภายนอก คุณต้องทำ port forward หรือไม่ก็ต้องทำ TeamViewer เข้ามาเพื่อจะเข้ามาในตัวของ Server แต่ว่าบน Server อ่ะมันมีความยุ่งยากในการจัดการมากกว่านะครับ และที่อย่าลืมนะครับตัว NAS อุปกรณ์มันมีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นการกินไฟจะน้อยกว่า แล้วก็ความเงียบในการใช้งานดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่สามนะครับในเรื่องของคุณสมบัติในการใช้งานนะครับว่า NAS มีอะไรได้บ้างเป็นสเปคยังไงได้บ้างนะครับ เวลาเราจะซื้อของครับผมขอให้มองความเป็นจริงว่าเวลาซื้อครับขอให้เน้นว่าถ้าซื้อมาแล้วใช้งานไม่ได้เต็มประโยชน์ นั่นคือปัญหาของเรานะครับ เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างในในตอนนี้มันทำได้มากกว่าที่เราคาดเราทราบ แต่ส่วนมากแล้วเราซื้อมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในในตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะมีเรื่องของการใช้งานภายใน NAS นะครับ ยังไงวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ